ผักอะไรขมจะแย่ แต่มีฤทธิ์ลดน้ำตาล แถมเป็นยาได้ด้วย สวัสดีค่ะ พยาบาลจุ๋ม ชาแนล ช่องทางสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์การใช้ชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผัก ผักพื้นบ้านของเราค่ะ ผักอะไรที่ขม แต่ว่ามีประโยชน์มากมาย ผักชนิดนั้นก็คือสะเดาค่ะ สะเดาหรือที่คนไทยคุ้นเคยว่าผักขมในบางพื้นที่เป็นต้นไม้ที่พบได้ง่ายในชุมชนและสวนหลังบ้าน แม้รสชาติจะขมจนหลายคนอาจหลีกเลี่ยง แต่ข้อมูลทางโภชนาการและงานวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้นชี้ว่าสะเดามีสารออกฤทธิ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพหลายด้าน เรามาดูคุณค่าทางโภชนาการของยอดและใบสะเดากันค่ะ ยอดสะเดาและใบอ่อนเป็นแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุบางชนิดที่สำคัญ ได้แก่เบต้าแคโรทีนที่มีวิตามิน เอ วิตามินซี แคลเซียม และธาตุเหล็ก นอกจากนี้ยังมีสารพฤกษเคมีหลายชนิด เช่น นิมบิดีน นิมบิน นิมโบไลท์ และและสารกลุ่มอัลฟาไดแรคติน ซึ่งเป็นสารที่ถูกศึกษาว่าให้ฤทธิ์ทางชีวภาพหลายรูปแบบ เรามาดูประโยชน์ของสะเดากันนะคะ ที่มีงานวิจัยรองรับ หนึ่ง อาจช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด งานวิจัยจากการทดลอง พบว่าการให้สารสกัดจากสะเดาทั้งใบและเมล็ด มีผลลดระดับน้ำตาลในเลือด และมีแนวโน้มจะเพิ่มการตอบสนองของอินซูลิน ซึ่งทำให้สะเดาถูกนำมาศึกษาในบริบทของการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน อย่างไรก็ตาม งานนี้ก็ยังต้องเพิ่มเติมก่อนสรุปข้อแนะนำไปทำการรักษาอย่างเป็นทางการต่อไปค่ะ สอง ช่วยดูแลสุขภาพช่องปาก สารสกัดจากสะเดามีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียหลายชนิดที่เกี่ยวข้องกับคราบพลัคและฟันผุ เช่น สเตปโตคอคคัส มัลทัส งานวิจัยชิ้นหนึ่งและการทดลองในห้องปฏิบัติการชี้ว่าผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากที่มีส่วนผสมของสะเดาอาจช่วยลดคราบพลัคและการอักเสบของเหงือกได้ใกล้เคียงกับสารมาตรฐานบางชนิด สาม ช่วยปกป้องตับและส่งเสริมการล้างพิษ งานทดลองได้ระบุว่ามีการแสดงฤทธิ์ปกป้องเซลล์ตับจากความเสียหายที่เกิดจากสารพิษ และช่วยฟื้นฟูระบบต้านอนุมูลอิสระของตับ แต่หลักฐานส่วนใหญ่ยังมาจากการทดลอง จึงควรตีความอย่างระมัดระวังค่ะ และ สาม บำรุงผิวพรรณลดการอักเสบ สะเดามีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ต้านเชื้อแบคทีเรียและต้านเชื้อรา จึงถูกนำมาใช้ในรูปแบบน้ำมันสกัดและสารสกัดสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิว การรับประทานสะเดาและการใช้ยาภายนอก อาจช่วยลดการอักเสบและปัญหาผิวบางประเภทได้ แต่ผลจะแตกต่างกันไปตามสูตรและความเข้มข้นของสารสกัด ข้อ ห้า นะคะ เสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน สารในสะเดาเช่น โพลีแซคคาไรด์และลีโมนอยด์ อาจมีบทบาทในการกระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันบางชนิด ทำให้มีการตอบสนองต่อเชื้อโรคได้ดีขึ้น แต่สำหรับคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือใช้ยากดภูมิคุ้มกัน ควรปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วเราควรกินสะเดาอย่างไรให้ได้ประโยชน์และปลอดภัย วิธีปรุงยอดสะเดานะคะ คนไทยมักนำยอดสะเดาลวกหรือจิ้มน้ำปลาหวาน ทานคู่กับปลาย่างหรือกุ้งเผา ความร้อนช่วยลดความขมและทำให้รับประทานได้ง่ายขึ้นค่ะ ปริมาณที่ปลอดภัยก็คือการรับประทานเป็นผักเคียงในมื้ออาหาร ถือว่าปลอดภัยสำหรับคนทั่วไป แต่การกินสะเดาในปริมาณมากเป็นประจำ อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อตับและไตได้ ดังนั้นไม่ควรบริโภคเกินความจำเป็นนะคะ สำหรับข้อควรระวังคือ สตรีมีครรภ์และให้นมบุตรควรหลีกเลี่ยงการรับประทานสะเดาในปริมาณที่มาก จนกว่าจะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ค่ะ สำหรับผู้ที่มีโรคตับหรือโรคไตหรือผู้ที่ใช้ยาเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคนะคะ เนื่องจากสะเดาอาจเสริมฤทธิ์ยาลดน้ำตาลและเปลี่ยนแปลงการทำงานของอวัยวะเหล่านี้ และผู้ที่มีโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง ควรระมัดระวังเพราะสารบางชนิดอาจกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าผักพื้นบ้านอย่างสะเดาที่เรานิยมทานกันกับน้ำปลาหวาน จะมีประโยชน์อะไรมากมายขนาดนี้ ลองหามาทานกันดูนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าขม พยายามทานหน่อยนะคะ เพื่อให้ได้ประโยชน์จากสะเดาค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋ม สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง ใครเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ